นะอย่าลืมบูชาคุณพ่อคุณแม่ทุกคนมีพ่อมีแม่ลูกเอาวันนี้เป็นวันพิเศษ ถือว่าเรามาติดพุ่งพระป่าแล้ว ยังไม่เคยทำบุญให้พ่อแม่ แต่สองหลวง ถ้าแผ่นสีทองชื่อเขียนชื่อเขียนนามสกุล นะ เราจะได้นิมนต์ อยู่ที่คออยู่ที่บ้านที่ห้องพัก
นะ อันนี้เป็นเนนเนนจริงหรือเนนฤดูร้อนเนี่ย
มาเที่ยวงานวัดนาบุญนะครับ เดี๋ยวพาท่านไปดูบรรยากาศของที่นี่วัดนาบุญ อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร นะครับ ติดในเขตตำบลนาพญา นะครับ มีโอกาส ก็มาทำบุญกันนะครับ ยังมีเวลาเหลืออยู่อีกหลายวัน
ครับพี่น้อง วันนี้
สาวหลังสวนเขาอยากจะ action นะครับ
วันศุกร์ ตัดสุดสัปดาห์แล้วนะพรุ่งนี้
หนุ่มๆเขาก็อยากจะถ่ายรูปเหมือนกันนะ นี่ นะครับ น้อง
ทำให้สุขภาพแข็งแรงสามทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองพระป่าลอยฟ้านวะ
เอาไปปูพื้นนี่ไม่ได้เด็ดขาดเลยปูพื้นนี่ก็มี กระเบื้องต่างหาก
พวกเงินบัวทอง
กองบุญดอกไม้
พอคุณพ่อโคปกปักรักษาคุ้มครองให้บ้านนั้น นะราคาไม่แพงคุยกันได้ นะต่อรองกันได้ แล้วเราก็ตัดเวรตัดกรรม นะเดี๋ยววันที่เจ็ดจะบรรจุชื่อนามเขียนชื่อเขียนนามสกุล นะเขียนชื่อเขียนนามสกุลใส่แผ่นสีทองชื่อของเราทุกคนใส่ที่ช่อฟ้าใส่แล้วกันเรื่องเงินของเรานะ เรียกว่าสีลองสีเหลืองเหลืองเขียนชื่อเขียนนามสกุลใส่ใส่โกเงินโกทองโกทองเงินสักหนึ่งแบงค์หนึ่งใบลอยฟ้าแผ่นดวงอันนี้ครับ นามสกุลเราจะมี อย่างในช่อฟ้าอุโบสถเนี่ยเวลา
เอาชัดรอหน่อยมากับพ่อนี่หลานหลานหลาน เฮ้ย พระเอกเลย
ที่เราบรรจุช่อฟ้าขึ้นสู่อุโมงค์อันนี้แหละ
นี่
เป็นสิ่งที่ท้าทาย
ทอดเปียก ไอ สาวสวยหลังสวนหน่อย <laughs> สองตัว
อันนี้ท่านอาจารย์ประดับประเสริฐ เจ้าวัดตำบลปูลู
เออ สนุกเลย
นะ
นะครับ
บางสะพานตะแก่นะ
<laughs>
เอาระดับเป็นเลขาจังหวัดชุมพร
เออ นะครับ นี่
ไปเป็นโฆษก
และครอบครัวเขาก็พาลูกๆหลานๆมา ของเล่นของเด็กๆเด็กๆชอบเลย ไอ้ยา นะครับ งานวัดก็จะมีลักษณะ เช่นนี้นะครับ ไม่ว่า งานวัดที่ไหนนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ งานปิดทองฝังลูกนิมิตนี่ จะมีกันค่อนข้างจะหลายวัดเลยนะครับ ผมผ่านไปทาง กรุงเทพนี่มีอยู่ เห็นอยู่สองสามวัดนะ นะครับ ชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์นี่ มี มีมานานทีเดียวนะครับ ผมเล็กๆนี่ชิงช้าสวรรค์ก็มีแล้ว รถพวกนี้นี่มาทีหลังนะครับ แต่ของเล่นที่เป็น ในลักษณะ ที่ว่า เห็นอยู่นู่นก็อันนี้เป็นของเล่นชนิดใหม่นะครับ ที่มาในรุ่นหลังๆแล้วนะครับ เด็กๆก็สนุกเลย
ละบาทลูกทำกี่ไร่ ร้อยไร่ใช่ไหมอ่าขอให้ ร้อยไร่นะครับแล้วลูกเราคนนั้นก่อน จ้ะ
สอบถามได้เลยลูกนะ
สามร้อยรายรายละบาท
ปีมีใจร่ำรวยตลอดปีเป็นเศรษฐีอะไรหนึ่งสีหนึ่งผืนเราจะทำบุญได้อะไรก็หยอดโต้ไปก่อนลูกนะ หยอดโต้ไปเปลี่ยนให้เป็นของเราพอหลวงพ่อไปอยู่ที่นั่นก็ไม่ยอมให้พระสวดสะดอกแผ่นดวงถึงดวงกับเขียนเขียนชื่อเสร็จแล้วเราก็ใส่ไว้ในพานรองแล้วก็ผูก ถ้าเป็นวัดอื่นเขาก็จะ จะได้บุญ เด่น ไปอธิษฐานได้เลยใส่ไว้ที่ช่อฟ้าไปยักษ์หางหง นะไปต้องการก็มาลูกนะที่จะบรรจุชื่อ เขียนชื่อเขียนนามสกุลใส่ไว้ในแผ่นดวงเขียนได้ตั้งสาม มีไหมได้ยัง นะ เรา แผ่นดวงฟ้าไปแล้วกาหางหงเนี่ย น่าจะอยู่ยอดโบสถ์นะ นะให้เอาแผ่นทองเนี่ยไปเขียนชื่อเขียนนามสกุลได้เลยทำบุญหนึ่งร้อยเป็นบุญเป็นบุญจะไปนะเวลาพระทำ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจากอำเภอหลังสวน
ไม่กล่าวเขาวัด นะ
ด้วยพระเดชพระคุณอบต บางคนก็
เมื่อเราบรรจุชื่อใส่ยอดเท่ากับจารย์จะหมดทุกข์หมดโศกไปอนุโมทนาบัตร ขอร่วมเป็นเจ้าภาพ